สวัสดีครับ อันนี้เป็นหวยฮานอยปกตินะครับ ของวันที่ 25 ผมให้ฮานอยปกติ1,100ครับ34แล้วก็มีคู่ที่ไปจับกับ 10 หน่วย คู่ 10 หน่วยก็คือผมให้ 89 แล้วก็ให้ 9 นะครับ เน้นที่เลข 9 ครับ และผมก็นำเลขคู่พันร้อยมาจับกับคู่10หน่วย ก็จะเป็น4ตัวตรง ถ้าถูกก็ถูกอย่างนี้นะครับแต่ต้องจับให้หมด เดี๋ยวผมประมาณให้ดูประมาณการให้ดูเขียนให้ดูนะครับ แล้วก็นี้ก็มี3ตัวตรงด้วย2ตัวตรง ก็ติดตามดูครับเผื่อโชคดีผมคิดที่ไซต์งานเลย ผมไม่มีเวลาครับ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ สวัสดีครับ จากผมหนึ่งเดียวครับ